มาครับเรามาดูกันวันนี้ผมสั่งอะไรมาจาก แอปหนึ่งแอป Dada นี่ ส่งมาจากจีนใช้เวลารออยู่ประมาณ27วัน23วัน สั่งวันที่7วันนี้วันที่1 <laughs> ก็ไม่ได้รีบใช้อะไรครับผมสั่งทิ้งไว้แหละก็ต้องมาดูกัน ก็เลยถ่ายไว้เป็นหลักฐานด้วยเผื่อมันไม่ตรงงานไม่ตรง มา มันบอกว่าที่กันโคลนนะครับ ที่กันโคลน นะรู้ไหมว่ามันคืออะไร <laughs> สีดำอันหนึ่ง กับสีเทาอันหนึ่ง นี่เห็นตาก็รู้แล้วนะครับว่ามันคือ ตัวเพิ่ม กระสุน ของ Glock19 อยู่บ้านเราเกือบ300นะอยู่ที่นั่น80กว่าบาท <laughs> ดู เนาะมีตาพร้อมเลยบ้านเราก็มีตาตาเข้าด้วยนี่ ไหนวะ เนี่ย มีตา มันเขียนกล็อกแล้วเขียนล็อกเนี่ยเนาะ <laughs> เลียนแบบเนาะ ก็เลยพ่วงอันนี้มาด้วยนี่80กว่าบาท นี่80กว่าบาท ช่างสูงสุดได้50ปอนด์22กิโล ปลาบ้านเราจะถึงไหมเนี่ย <laughs> นี่ แจ๋วเลย จะมีโอกาสได้ปลาตัวละ10กิโลมาชั่งหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนาะ <laughs> ก็มันบอกว่า ถ้าบวกอันนี้มาก็จะไม่มีค่าจัดส่งผมก็เลยว่าก็เอามานั่นดูก็เลยบวกมามันไม่มีค่าจัดส่งไง ก็ดีเหมือนกัน เข้าท่าดี22กิโลนะสูงสุด22กิโลโอ้สบายบ้านเราอย่างมากก็ 4-5 โลนั่นแหละปลา งานก็โอเคนะมาตรฐานชุดนี้ก็รวมเบ็ดเสร็จแล้ว290กว่าบาทเอง293 บาทหรือไงเนี่ยเนาะก็เดี๋ยว เอาผลงานมาให้ดูว่ามันจะใช้ได้ไหมบวก2นัดเนี่ย เนาะ ก็ของเล่นไม่ได้มีอะไรครับก็ว่างๆวันนี้วันแรงงานไม่ได้ทำอะไรก็ พอดีเอาของมาส่งก็มีของเล่นมาให้นะดูเผื่อท่านใดสนใจสั่ง เนาะแต่มันต้องใช้เวลานิดนึงนะครับใช้เวลาในการรอคอย แต่ถ้าบ้านเราก็ไม่ต้องรอแต่ก็ราคาก็จะสูงนี่มีแผ่นเป็นแผ่นเพจรองมาให้แจ๋วเลย เดี๋ยวเรามาลองใส่กัน ครับ